เราตอนที่เราทำเรื่องการติดตามพรบการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ย สิ่งหนึ่งภายใต้โครงการที่เราทำอ่ะหนึ่งน้องต้องรู้ รู้เรื่องสิทธิ์ตัวเอง สิทธิ์อันแรกคือสิทธิมนุษยชน ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาต้องรู้สิทธิ์ สิทธิ์ที่สองคือสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์ ตั้งแต่เกิดถึงตาย หรือเขาตั้งครรภ์การที่เขามีแฟน การที่เขามีเครื่องมือ การคุมกำเนิด เขาต้องรู้สิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ สิทธิที่สามคือสิทธิเรื่องการตั้งครรภ์และแก้ไขการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สามเรื่องเขาต้องมีความรู้ ซึ่งเราได้ใช้เครื่องมือของหลักสูตร iDesign เนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ ยู เอ็น เอฟ พี เอ เนาะ สนับสนุนเครื่องมือนี้พัฒนาศักยภาพเยาวชน ตั้งแต่สภาเยาวชนประเทศไทย แล้วมานำร่องที่จังหวัดเชียงใหม่ นะคะ ซึ่งเรามีพื้นที่ หก อำเภอด้วยกัน ใน หก อำเภอที่เราเลือกอ่ะ เนื่องจากเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ เรียน ยี่สิบห้า อำเภอ เราใช้ ยี่สิบหก อำเภอในการทำงานกับเด็กเยาวชน เพราะว่าเราเลือกเพราะว่า หนึ่ง เป็นชาติพันธุ์ สอง มีท้องซ้ำ สาม มีต้นทุนของเยาวชนที่สามารถขยับได้ นะคะ หลังจากเราอบรมเด็กประมาณ หกร้อย กว่าคนน่ะ เราพบว่าเยาวชนมีความเข้าใจ และสามารถลุกขึ้นมาเป็นแกนนำตัวเยาวชนได้นะคะ แล้วก็ขยายผลให้กับเพื่อน ตอนนี้เยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ เราใช้เยาวชน เราเขาเรียกเครือข่ายเขาว่าเยาวชนเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ กว่าคน เขาสามารถลงไปเก็บข้อมูล หก อำเภอของตัวเองอะค่ะ ว่าปัญหาเรื่องท้องในวัยรุ่นเนี่ย มันตามพรบท้องในวัยรุ่น ทำไมเยาวชนน่ะไม่ได้รับบริการ ทำบริการไหนที่ได้ บริการไหนไม่ได้ และสิ่งที่เขาเห็นมี สาม เรื่องหลักค่ะ หนึ่ง เยาวชนไม่รู้สิทธิ์ เรื่องท้องในวัยรุ่น อันที่สอง เยาวชนเมื่อท้องแล้วอ่ะถูกออกจากโรงเรียนในขณะที่พรบบอกว่าเรียนต่อได้ในโรงเรียนเดิม อันที่สาม ระบบบริการที่เป็นมิตรอ่ะ มีทั่วประเทศทุกโรงพยาบาลมีทุกโรงเรียนมี แต่เยาวชนไม่อยากเข้า เพราะว่าถูกมองสภาพแวดล้อมอ่ะเป็นสติ๊กมากับเด็ก อันนี้คือ สาม ประเด็นหลักที่เราเก็บน้องๆเก็บข้อมูลมาประมาณ สามพัน คนน่ะ ซึ่งตอนนี้ได้เสนอกับกลไกคณะกรรมการจังหวัดแล้ว นะคะ แล้วก็อันนี้จะผลักดันสู่ระดับประเทศต่อไปค่ะ